เอาละทุกคนเราจะมา unbox กันแล้วนะ unbox ก็จริงๆก็ไม่ใช่ unbox แหละ เพราะว่าแบบ มันเป็นถุงนี่มันไม่ใช่กล่อง เอาละ เราจะเริ่มหั่นกันก่อน อย่างที่บอกนะฮะ ขนาดมันจะประมาณนี้ แผ่นไม่ได้ใหญ่มาก แกะแกะแกะ ฉีกยังไงเนี่ยเดี๋ยวทางไหน เฮ้ย เหนียวซะด้วย เหนียวซะด้วย เดี๋ยวนะ มีเส้นปะ มีเส้นปะ เส้นปะใช้ได้จริงไหมเนี่ย โอเค ปึ๊บ ตัด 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 โอ้ย มันเหนียวมากเลย เออ นึกว่าหั่นสเต็กขนาดนั้น เอาแล้วนะ เออ เออ อีกนิดนึง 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 อีกนิดนึงเอ้ย เอ้ย เฮ้ย อึ๊บ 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 อื้อหือ คือกรรไกรฉันไม่คมหรือพลาสติกมันหนา มันเหนียวเนี่ย นิดเดียว ครึ่งทางละ ครึ่งทาง ครึ่งทาง มันจะไม่แทงนิ้วฉันใช่ไหม อึ๊บ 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 เอ้ย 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 อีกนิดเดียว หั่นแล้ว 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 โอ้ ปวดหลังเลยอะ โอ้ ต้องออกกำลังกายแล้วมั้งเนี่ย ยัง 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 ไปไม่ถึง อีกนิดนึง เราจะต้องไปให้ถึงมากกว่านี้ อืม อืม เอ้ย เอ้ย โอเค เหนื่อยจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้ล้อเล่น ของเขาเหนียวอ่ะ เฮ้ย นี่ถ้าถุงกับข้าวประเทศไทยนะเหนียวขนาดนี้แหละ ไม่ต้องกินกันแล้วทั้งวัน <coughs> โอเค ขนาดนี้ก็น่าจะได้แล้วล่ะ คงออกแล้วล่ะ โอเค มา เราจะดึงออกมาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม โห มีถุงนึงด้วยเดี๋ยว มีอะไรอีกไหม ไม่มีอะไร โอเค ไปซะถุง ถุงสุดเหนียว ถุงสุดเหนียวได้จากเราไปแล้วนะฮะ อึ๊บ โอเค มี number ด้วย หนึ่งศูนย์สองหก นี่ ถุงมาก็ขาดเลย พังไหมนะ พังไหมนะ ถุงมันขาดด้วยตัวของมันเอง หรือว่าเขาแพ็คมาแบบขาดๆเนี่ย สงสัยมากเลยแบบ เทคนิคอะไรเงี้ยป่ะ ก็ไม่น่าไหม มาแล้วมา โอเค ไปถุงหนึ่งปึ๊บ โอ้โห สามสิบเจ็ด มาหลาเลย นี่ฮะ สามสิบเจ็ด เฮ้ย ไม่จริงนะ เห็นหรือเปล่า นี่ สามสิบเจ็ด โอเค แล้วก็ ปรากฏว่า <laughs> Lucy แหละ ได้ Lucy แหละ ใครเดาว่าเป็นเวอร์ตินอะ รับรู้ซะนะ เช็คก่อน เช็คก่อน ปึ๊บ ก็คือแบบว่าบักรักบักหลงมาดามไง เขาก็เลยมา เออ นี่นะคะ ปึ๊บ เอ่อ ไม่แน่ใจว่ามันเอาออกยังไงในเมื่อมัน คือแบบมันเขาเอาเข้าไปได้ยังไงถามอย่างนี้ดีกว่า ไม่ใช่ว่าเอาออกยังไง คือเขาเอาเข้าไปได้ยังไง มันต้องมีวิธีการเอาเข้าปะ ตรงนี้มันดู อ๋อมีพลาสติกทับอีกเครื่องนึง อีกชั้นหนึ่ง จะออกยังไงถามจริง ก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนจะไม่ไม่ออกแล้วกัน ไม่อยากออกก็ไม่ต้องออก เอาอันที่มันเล็กกว่าออกมา อ๋อ เป็นฐานตั้ง ฐานตั้ง ก็วิธีใดวิธีหนึ่งแหละ คงตั้งได้ นี่ไง เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังเอาออกไม่ได้นะฮะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอาไปตั้งหน้าคอม ทาราสองชิ้นนี้ค่ะ เย่ มีใครเดาถูกบ้าง คือจริงๆบ้าก็พูดไปแล้วนะ ว่าตอนนั้นน่ะคือ Lucy กับ 37 แต่ถ้าใครเดาเวอร์ตินน่ะ เสียใจด้วย อดกินไอติมแล้วล่ะ ขอบคุณมากเลยนะฮะ